เรียบร้อย เฮ้ย ติดคาย เต็มหัวแต่ลูกดอกติดคาย โอ้ยเป้าแตก โอ้ย เป้าแตก คุ้มกันไหม รองเท้าก็ ดอกหมด หนึ่งแต้ม เต็มหัวครับ หมายเดิม หมายเดิมครับ ตัวใหญ่ โอ้ไม่โดน ไปครับ ขึ้นต้นไม้หมายเดิม วันนี้เอาเบ็ดมาด้วย กันแห้ว
เราก็นั่งอยู่นานนะครับ ไม่มีปลาโผล่ขึ้นมาให้ยิงเลยครับ ก็เลยลงมาตีเหยื่อปลอมดีกว่าครับ มาลุ้นผลงานกันครับ
ไปหมดเวลา หมดเวลาหน้าไม้ เจอเบ็ด เหยื่อปลอม ไม่ได้ตีนาน รู้จักกบกระโดดกันไหมเนี่ย
เรียบร้อย โอ้โห ติดค้าง อันนี้เลย อยู่ปลาอยู่คา เรียบร้อย กบกระโดด กบกระโดดอย่างทำงานครับ หน้าไม้ไม่ได้เรื่องครับ เรามาเย็นแล้ว สวย พอมีแต้มกบโดดอีหยังนะครับ เป็นแบรนด์ผมเอง ทำ มาใช้เองเมื่อ 10-20 ปีได้ละ ไม้สวย แวะสักหน่อย กบยาง กบยางจีน โอ้ย กระโดดกัดเลย ปากแดงเลยอะ โอ้โดดกัด ดูเดี๋ยวเจออีกอะตัวเนี้ย นี่เจอจริง เห็นไหม ยังอยู่ ไป แล้ว แวะทักทายกัน